มาครับผมวันนี้เราก็จะมาตำส้มครับ ใส่มะละกอก่อนครับ นี่แหละ นี่ก็อาหารค่ำครับ ใส่น้ำปลาร้าครับท่านผู้ชม ใส่น้อยก็แซ่บใส่เยอะก็แซ่บ เห็นไหม อันนี้เราก็มาตำส้มครับ อาหารภาคค่ำ ตำแบบไม่ต้องชิม เที่ยงเลย
มะนาวมายัง
โอ้ย
ฮะมะนาวยัง
ยังเอามะนาวให้พ่อหน่อย มะนาว มะนาวพันปี
เปรี้ยวยังพอ
ยังมัน
น้ำตาล
น้ำปลา เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย สีน่ากินมาก เสร็จที่เรียบร้อยครับผมตำส้ม ก็มีปลาทูกับผักบุ้งครับท่านผู้ชมนี่ครับผม กินแบบง่ายๆครับ นะครับมากินด้วยกันครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ตำเองอะไรเองครับ แซ่บไปแซ่บก็อยู่ที่แซ่บแซ่บไปแซ่บต้องแซ่บครับ อืมครับ นะลูก อืม อืมมามาถ่ายชื่อพ่อ
นานไหมอ่ะ
ไม่นานดอกสี่สี่ห้าที
นาน
ไม่นานดอกสี่ที
นาน
เรียบเดียว
มาสิ
อืม อืม อืมอืม แซ่บ
นี่ปลาทู
อืม
สองสองเฮีย
อ่าคือ นี่คือสองใช่ไหม
อืม
อืม อ้วน แซ่บครับ แซ่บเบอร์ นางที่ได้กินครับท่านผู้ชม ต้องกินแบบคำใหญ่ๆครับ อืม ปลาทู
นี่ นี่สามเฮีย
อืม
เหลือสอง
อืม ผักบุ้ง
สองวิ อืมหลับอ่ะสุด
อืม
เดี๋ยวมาหลับอ่ะ
ครับ
ถ้ากินปลาโอย อ่ะ กินปลาโอยมาออกมันกินไม่ยัง
อืม เหรอ
อืมปลาโอ
ใช่ไหม
ชิมนิดนึงมันมันมันเหมือนปลาทูอะ จริงเหรอ เขาเรียกปลาโอ
เอา
อืมชิมมาเลย
อีกเลย เนี่ย
เลยมันมันปลาทูมันออก
อืม แบบ อืม
หรือสี่นาทีเนี่ย
อืม
เหลือหนึ่งนาที หนึ่งวิ
ห้าทีบอกพอละ
อืม
ไปกี่คลิป
มีห้าวิอ่ะห้าวิครึ่ง
เป็นคำไม่ใหญ่ทำเป็นคลิป อืม แซ่บ
อืมใช้มือเลย
อืม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะนะครับผม วันนี้ครับอาหารภาคค่ำครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย